ครับและมาที่เมียนมากันบ้างนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สนะครับก็ได้ออกรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับเกี่ยวกับพันเอกซอชิตตูนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะครับแล้วก็แสดงท่าทีคลุมเครือต่อความสัมพันธ์กับรัฐบาลเมียนมาจุดยืนดังกล่าวนะครับก็เลยทำให้เขานั้นมีอิทธิพลต่ออนาคตของเมียวดีที่ตอนนี้มีการต่อสู้กันเชิงยุทธศาสตร์ใกล้ชายแดนไทยนะครับ บทความชิ้นนี้ระบุถึงบทบาทของเขาต่อการแย่งชิงอำนาจเหนือเมืองเมียวดีที่เป็นจุดการค้าหลักที่ชายแดนไทยเมียนมาซึ่งมีเงินทุนหมุนเวียนราว 1,000 ล้านดอลลาร์หรือว่า 37,000 ล้านบาทต่อปีนะครับ เขาเป็นผู้นำกองกำลังแห่งชาติกะเหรี่ยง Karen National Army หรือ KNA ที่อยู่มานานฝั่งตรงข้ามชายแดนไทย และในช่วงที่ผ่านมาพื้นที่นี้เป็นสมรภูมิอันดุเดือดซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงแรงส่ง ที่มีสำหรับฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลที่มีมากขึ้นนะครับ ซอชิตูเคยมีความสัมพันธ์อันดีกับกองทัพรัฐบาลและได้รับการชื่นชมจากพลเอกอาวุโสมินอ่องลายผู้นำเมียนมาว่ามีผลงานการทำงานด้านทหารดีเยี่ยมเมื่อปี 2022 อย่างไรก็ตามพันเอกผู้นี้ถูกมาตรการลงโทษจากอังกฤษในข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรง และนักวิเคราะห์กล่าวว่าเขาได้พัวพันกับขบวนการต้มตุ๋นบริเวณชายแดนที่ดำเนินการโดยเครือข่ายอาชญากรรมจีนนะครับ ทั้งนี้ซอชิตูและโฆษกของทหารเมียนมานั้นไม่ได้รับโทรศัพท์จากรอยเตอร์ที่ติดต่อไปเพื่อขอความเห็นในเรื่องนี้นะครับ เมื่อต้นเดือนเมษายนฝ่ายทหารของกองทัพเมียนมาเสียเปรียบต่อฝ่ายสหภาพแห่งกะเหรี่ยง Karen National Union หรือ KNU ต่อมาซอชิตูซึ่งเคยสวามิภักดิ์ต่อกองทัพรัฐบาลประกาศว่ากลุ่มติดอาวุธ KNA ที่เขาเป็นหัวหน้าจะเลิกรับเงินเดือนและเลิกขอส่วนแบ่งการสนับสนุนจากกองทัพเมียนมาเป็นผลให้ KNA นิ่งเฉยเมื่อฝ่ายรัฐบาลเพลี่ยงพล้ำในเมียวดีนะครับเขาบอกต่อสื่อเมื่อต้นปีว่าเราไม่ต้องการสู้รบกับคนกะเหรี่ยงด้วยกันเอง เมื่อฝ่ายรัฐบาลไม่ได้รับการสนับสนุนจาก KNA ทั้งด้านกลยุทธ์และการขนส่งในพื้นที่การโต้กลับฝ่ายตรงข้ามจึงลำบากมากยิ่งขึ้นตามข้อมูลของสถาบัน US Institute of Peace หรือว่า USIP ที่เพิ่งออกรายงานมาในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชม สถาบันดังกล่าวนั้นประเมินว่า KNA นั้นมีกำลังพลราว 8,000 คน และในขณะที่สงครามกลางเมืองแผ่ขยายไปในเมียนมา เมื่อฝ่ายรัฐบาลนั้นเสียพื้นที่ควบคุมในอีกหลายแห่งของประเทศ รอยเตอร์สก็รายงานครับว่า KNA ของซอชิตตูไม่ได้ออกมาสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างสุดกำลัง แน่นอนว่าเขาไม่ได้สวามิภักดิ์แบบเดิมต่อรัฐบาลมินออนไลน์ แต่เขาก็ไม่ได้ประกาศเป็นแนวร่วมอันเหนียวแน่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอื่นๆ จุดยืนของเขากำลังเป็นที่จับตามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อรัฐบาลเมียนมาเริ่มมีอาวุธใช้เพิ่มมากขึ้น และโต้กลับฝ่ายตรงข้ามในเมียวดี จนฝ่าย KNU ต้องถอยร่นไปเป็นการชั่วคราวนะครับโฆษกของ KNU ซอตอนีบอกกับรอยเตอร์ว่าฝ่ายของตนถอยร่นมาจากพื้นที่ราว 12 กิโลเมตร ซอตอนีโฆษกผู้นี้นะครับบอกด้วยว่าการสนับสนุนที่มาจาก KNA ของซอชิตตูมีส่วนช่วยกองทัพในการโต้กลับครั้งล่าสุด รอยเตอร์สรายงานโดยอ้างชาวบ้าน2รายที่ไม่ประสงค์จะออกนามว่าเมื่อวันพฤหัสบดีทหารกลุ่มเล็กๆของ KNA แล่นผ่านเมียวดีและมีประชากรบริเวณนั้นราว 200,000 คนซึ่งสถานการณ์โดยทั่วไปนั้นสงบเรียบร้อยดีนะครับ ชาวบ้านรายหนึ่งที่อายุ 42 ปีกล่าวว่าเมืองนั้นมีความปกติและสำนักงานของรัฐก็เปิดทำการ กลุ่มติดอาวุธของซอชิตูแยกตัวออกมา ราวปี 2010 จากกองกำลัง Karen National Liberation Army หรือ KNLA ซึ่งเป็นปีกด้านกลาโหมของ KNU และมาร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับรัฐบาลของ กองทัพรัฐบาลของเมียนมาในการต่อสู้กับกองทัพกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับ ในปี 2017 ซอชิตูก็เริ่มมีส่วนกับโครงการทางธุรกิจคุณผู้ชม คือไปเกี่ยวพันกับโครงการก่อสร้างชเวโกโก ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดนไทยเมียนมา พื้นที่ดังกล่าวนะครับกลายมาเป็นจุดสำคัญของอาชญากรรมข้ามชาติและการพนัน โดยได้รับการสนับสนุนโดยแก๊งของชาวจีน ทำรายได้นะครับให้กับ KNA ประมาณ 190 ล้านดอลลาร์ต่อปี ตามการประเมินของนักวิเคราะห์ และสถาบัน USIP ก็ชี้นะครับว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานั้น ทางการจีนก็ปราบปรามเครือข่ายขบวนการต้มตุ๋นในพื้นที่ชายแดนจีนเมียนมา จนบางกลุ่มนั้นย้ายเข้ามาใกล้พื้นที่ไทยนะครับ แล้วก็บางส่วนนั้นอยู่ในเขตที่อยู่ภายใต้การปกครองหรือว่าอำนาจของกลุ่มซอชิตตูนั่นเองครับคุณผู้ชม